ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Uh, coming soon, come back, yeah. Yeah, coming soon. Yeah, coming soon.
How do you feel?
Uh, I, I'm very
Exciting and happy.
Yeah.
She's very happy.
Yeah.
Good time.
Yeah, thank you so much. Very happy.
Your fan come to you now.
Yeah. Thank you, design. Thank you so much.
ให้ให้น้องให้น้องเขาเช็คอินก่อนได้ไหมครับ ให้น้องเขาเช็คอินก่อนได้ไหมครับ มันมัน late แล้ว
ให้น้องเขาไปโหลดกระเป๋าก่อน
ให้น้องเขาโหลดกระเป๋า
Thank you. Thank you so much.
เดี๋ยวน้องเขากลับเดี๋ยวน้องเขากลับมา
ทุกทุกคนครับ คือเมื่อกี้ผมต้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับกลับมานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะ
ไม่ให้สัมภาษณ์
อ่าใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งมุมกล้องนี้นะครับ เพราะว่าใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทุกคนขออนุญาตนิดนึงนะครับแป๊บนึงนะครับอ่าอุ้ยโทษทีครับทุกคน ทุกคนครับทุกคนครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ที่ชาอ่าที่กามินมานะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาขอไปเช็คอินก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเขาขอไปเช็คอินก่อนแล้วเขาจะออกมานะครับ เดี๋ยวเขาจะออกมาขอไปเช็คอินก่อนนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ได้ภาพไหมได้ภาพไหมครับชาลีมาส่งไหมไม่มาครับไม่เห็นเลยไม่มาครับไม่มาผมอ้างอิงจากจากที่กามินให้สัมภาษณ์นะครับ ทุกคนถ้าใครเข้ามาฝากฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากตอบไปต้อมด้วยนะครับ เพราะว่าต้อมอ่านไม่ทันจริงๆครับเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวทุกคนที่เข้ามาเดี๋ยวมองว่าเออต้อมไม่อ่านไม่ตอบอะไรเงี้ยครับที่จริงผมผมตอบแล้วก็ยืนยันทุกรอบนะครับ ทุกรอบจริงๆนะครับทุกทีเสียใจ <laughs> ดึกแล้วครับคนมาส่งเยอะกามินมาดีใจใช่ใช่ไหนไหนไหนชาลีใครบอกมาใช่ แม่ชาลีมาส่งไหมตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ คือเราอยู่บริเวณตารางการบินนะครับ ผมพยายามที่จะขอบคุณนะครับ คุณแชมป์คือผมพยายามที่จะถ่ายทุกคนต้องเข้าใจต้อมด้วยนะครับคือผมพยายามคือกลัวเจ้าหน้าที่ฮะคือกลัวเจ้าหน้าที่เขามามาหิ้วคือพยายามที่จะไม่ให้มันมันน่าเกลียดแล้วก็ก้าวก่ายในส่วนที่เขาไม่อนุมัติอะไรเงี้ยไม่อนุญาตทำไมชาลีไม่มาชาลีคงติดงานมั้งฮะวันนี้มีงานแต่งแจ็คชาลีด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งทางซังมินกับกามินหรือทีมเพื่อนๆเนี่ยเขามีนัดกับ เอ็ม วี พี ซึ่งตารางงานเขามองไว้แล้วฮะตารางงานเขาแผนไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คิดว่าทุกคนอดใจรอนิดนึงเพราะว่าเขามีมีโพสต์แล้วนี่ว่าอาจจะมีการไลฟ์คู่นั่นแปลว่ากามินจะเดินทางกลับมานั่นเราจะได้เห็นชาลีกับกามินนะฮะอีกไม่นานครับทุกคนอดใจรอนิดนึงนะครับ ใช่ใช่ชาลีเป็นงานแต่งใช่ครับ เขากลับพร้อมกันหมดใช่ครับกลับพร้อมกันหมดเลย สงสารกามินคงอยากให้ชาลีมาส่งเอาดอกไม้มาให้ที่จริงเขาน่าจะคุยกันส่วนตัวแล้วล่ะครับเพราะว่าวันนั้นเขาอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย <laughs> กามินมาแล้วครับกามินอยู่ประตูสิบนี่แหละครับทุกคนไม่ต้องปั่นนะครับอยู่ประตูสิบนี่แหละไม่ต้องปั่นนะครับอยู่ประตูสิบนี่แหละไม่ได้ไปอยู่ประตูหนึ่งเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายกามินไปหยกๆนะครับทุกคน ใช่ครับ นะครับ ใช่ใช่ครับ
ในการจัดการนะการจัดการ
อยู่ประตูสิบใช่อยู่ประตูสิบนะครับทุกคน อ่ะอยู่ประตูสิบอยู่ประตูสิบ มาไม่ทันไม่เห็นเลยใช่ครับใครที่เก็บภาพเมื่อกี้ได้ นะครับ อ่า ใครที่เก็บภาพเมื่อกี้ได้นะครับก็ คงจะนะ เอฟ ซี ทุกคนมีระเบียบใช่ ชารีมาไหมพอดีเพิ่งมาไม่มาครับไม่มา ดีใจแทนด้อมที่สนามบินขอบคุณขนาดผมมาเจอตัวเป็นๆเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เอื้อมมือไปแตะไปจับไป shake hand ไป shake hand หรืออะไรเลยฮะ
น้องเขาไม่สัมภาษณ์นะครับ
ครับอ่า ใช่ครับ เอฟ ซี น่ารักใช่ครับรัก เอฟ ซี ทุกคนฝากส่งด้วยนะได้ครับชารีติดงานแต่งแจ็คครับ ด้อมนี้น่ารักใช่ครับ อ่าทุกคนนะครับผมให้เห็นบรรยากาศผมจะไม่พยายาม plan ไปใน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ